อยากเป็นนักบินครับ
ตอนเด็กๆอยากเป็นหมอค่ะ
ก็อยากเป็นทหารก่อน
อยากเป็นตำรวจครับ
อยากเป็นหมอไฟ อยากเป็นดาราค่ะหนูอยากเป็นหมอ
ตอนเด็กอยากเป็นโรโบคอปครับ อยากเป็นนักมวย
ตอนเด็กๆอยากเป็นแชมป์มวยปล้ำหญิงของ WWE คนแรกที่เป็นคนไทยค่ะ
ตอนเด็กอยากเป็นนักร้องครับ
อยากเป็นดารา
ตอนถ้าเป็นตอนเด็กๆจะอยากเป็นหมอครับ ตำรวจครับ
ตอนเด็กอยากเป็นครูค่ะ อยากเป็นหมอ
ก็อยากเป็นเซเลอร์มูนนะคะเพราะว่าจะได้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรมบนโลกนี้ค่ะ
ตอนเด็กๆอยากเป็นผู้ใหญ่ครับ
ตอนเด็กๆอยากเป็นนักการทูตนะคะ ตอนเด็กๆอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
อยากเป็นหมอครับ
อยากเป็นอัยการค่ะ
ตอนเด็กๆใฝ่ฝันว่าอยากเป็นนางสาวไทยอะค่ะ
อยากเป็นนักบินอวกาศครับ
อยากเป็นนักธุรกิจพันล้านนะคะ
อยากเป็นตอนเด็กๆยังคิดไม่ออกอยากเป็นอะไรแต่แบบเหมือนพูดเคยพูดกับแม่แบบอยากเป็นดอกไม้
ตอนเด็กๆที่คิดไว้คือหนูอยากเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ
อยากเป็นครูสอนศิลปะ
ตอนเด็กๆอยากเป็นนักร้องครับ
อยากเป็นแคชเชียร์ค่ะตอนเด็กๆ
แอร์โฮสเตส
เป็นหมอครับ
ตอนเด็กๆอยากเป็นทหาร
อยากเป็นนางเอกหนังนะลูกอยู่บ้านนอกเนาะ
นักว่ายน้ำค่ะ
อยากเป็นนักดนตรีอยากเป็นนักร้องครับ
อยากเป็นแม่ค้านี่แหละ ได้ตังค์ทุกวัน
เป็นพ่อครัวครับ
ก็อยากเป็นวิศวกร
เด็กๆฝันอยากเป็นหมอค่ะ
อยากเป็นนักแข่งรถครับ
อยากเป็นตำรวจครับ
อยากเป็นสถาปนิกครับ
ตอนเด็กๆฝันอยากเป็นพ่อค้า
เป็นนางงามค่ะ
อยากเป็น
เป็นคุณครูค่ะ
นักโบราณคดีค่ะ
เด็กอยากเป็นหมอค่ะ
อยากเป็นอาจารย์ครับ
อยากเป็นหมอครับ อยากเป็น X-Men ครับ อยากเป็นมนุษย์อวกาศ
เป็นอุลตร้าแมนครับ
อยากเป็นนักบินครับ
When I was young, I wanted to be a heart doctor.
When I was a little kid, I wanted to be a Major League Baseball player.
อยากเป็นอะไรวะเป็นอะไร